สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PowerPoint Boy นะครับ ก็วิดีโอนี้ผมจะมา แชร์วิธีการทำตัว เขาเรียกว่ากราฟหน้าตาแบบนี้นี่คือกราฟเส้นทุกคนครับ มันคือ Data กราฟเส้นนะเนาะทำใน Excel นั่นแหละนะเรามาดูที่กันว่าเราจะปรับยังไงให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้สมมติเนี่ยยกตัวอย่างนะสมมติเฮ้ยจะบอกว่าจำนวนแท่นชาร์จรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะมีกี่แห่งอะไรก็ว่าไปสมมตินะครับอ่ะก็มาดูกันนะครับจริงๆจุดเริ่มต้นคือกราฟเส้นแหละเนาะก็สมมตินะผมเอาแบบดิบๆเลยผมไปกด insert นะครับนะกราฟเส้นขึ้นมา หรือท่านไหนจะเริ่มจาก ใน Excel ก็ได้เนาะไปก๊อปกราฟเส้นมานะก็ผมจะกดตัวนี้นะครับตัวที่ใช้เนี่ยจริงๆมันจะเป็นตัวนี้ทุกคนครับคือจริงๆจะกดจากตัวแรกก็ได้เป็นเส้นธรรมดา หรือถ้าเอาง่ายหน่อยก็กดเป็นนี้ก็ได้ครับทุกคนเป็นตัวที่4มันจะเป็น line with marker นะคือไอตัวกลมๆเนี้ยเขาเรียก marker นะครับก็ตัวที่ 4 ก็ได้นะครับนะตัวที่ 4 นี้นะกดโอเคไปปึ้งนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็น data ดิบมาใช่ไหมครับก็เดี๋ยวผมจะลบนะหรือไม่เอาเนี่ยกราฟ2เส้นขวาผมจะเอาเส้นเดียวผมเอาซีรีส์เดียวพอนะแล้วก็ผมจะขอพิมพ์เลขตามตัวอย่างเลยเลข5 16 56 100 แล้วก็ 250 นะครับก็เดี๋ยวผมขอก๊อปเป็น category cat 5 มานะก็คือเพิ่มนะครับนะเพิ่มมาด้วยนะครับเนาะโอเคแต่ตรงนี้กราฟยังไม่อัปเดตนะผมจะขอไปกดอัปเดตใหม่นะครับนะมันยังไม่มาทั้งหมดเนาะก็เมื่อกี้ผมกดปิดกรอบ Excel ไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนถ้าอยากให้ตัว Excel มันขึ้นมาใหม่เนาะเวลาเรากดกราฟใช่ไหมให้เราเนี่ยกดที่กราฟที่เรา insert มากดเมนู chart design แล้วก็ไปคำว่า edit data นะครับ edit data เนาะเดี๋ยวมันจะเปิด Excel มาใหม่นะครับก็ตรงเนี้ยผมอยากให้มันมี cat 5 ด้วยนะคือตามตัวอย่างเลยเห็นไหมเลขก็คือ 56 นะครับ56 100นะแล้วก็ 250 นะครับอ่ะลุยนะครับกดปิดไปปุ๊บนี่เราจะได้แล้วมาเป็นกราฟดิบๆแบบนี้โอเคไหมคือพอเรากด line with marker ครับมันจะมีจุดกลมๆให้แต่เรามาปรับย่อยเพิ่มได้นะครับโอเคถ้าเราจะเอาแบบเขาเนี่ยคือมันลบทุกอย่างทิ้งเลยครับทุกคนคือไม่มีแกนไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะก็หรือจริงใครจะไม่ลบเนี่ยก็จะแก้ไอ้ตรง category เป็นปีพศก็ได้เช่นอ่ะผมเอาใหม่นะผมกดเนี่ยเมนู chart design edit data นะครับผมแก้ตัวคำว่า category เนี่ยนะครับเป็นปีพศแล้วกันเอาแบบย้อนหลังไปจะได้จำง่ายๆ2023 2022 2021 นะครับ 2020 แล้วก็ 2019 นะอ่ะประมาณนี้โอเคไหมกดปิดนะครับแล้วก็ถ้าตามตัวอย่างต้องโล่งๆนะครับกดเนี่ย แกนแนวตั้งไม่เอา delete นะฮะกดตัวเส้นเนี่ยเอาเมาส์คลิกธรรมดาเลยครับทุกคนกด delete ไป หัวข้อไม่เอา delete ไปนะครับเนาะ ซึ่งนะครับทุกคนตรงเนี้ยข้างล่างก็ไม่เอา delete ไปอันนี้ก็จะเห็นว่ามันก็เริ่มคล้ายตัวอย่างเนาะเดี๋ยวผมย่อมาให้ดูแต่ว่ามันก็จะมีปีพศนะคือถ้าเกิดตามตัวอย่างเนี่ยมันลบข้างล่างนี้ทิ้งไปด้วยอันนี้ใครจะลบไม่ลบก็แล้วแต่มาดูกันเริ่มนะครับเวลาทำนะทุกคนคำแนะนำผมเนี่ยให้นะครับเรากดเข้าไปที่จุดเนี่ยอันนี้จะเรียกว่า marker นะครับแล้วก็คลิกขวากดคำว่า format data series นะครับ format data series มันจะเด้งด้านขวานี้มาให้เราเนี่ยกดคำว่า ให้กดถังสีด้านซ้ายนะครับ มันถึงจะมีคำว่า marker ปรากฏขึ้นมานะครับทุกคนก็ให้เราเปิด marker ขึ้นมาครับ เนี่ยจะมีคำว่า marker option เปิดลงมา ให้เราเนี่ยติ๊กคำว่า built in นะครับ built in แล้วก็กดตัวรูปร่างได้ อย่างตัวอย่างนี้เป็นวงกลมใช่ไหมมันคือวงกลมข้างล่างนี่แหละนะ อยู่แล้วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราจะปรับขนาดกันทุกคนครับคือไซส์นะแต่ทุกคนจะเห็นว่าตามตัวอย่างนี้มันไม่เท่ากัน ถูกไหมครับ มันไม่เท่ากันเอาผมจะปรับให้มันเป็น default สักเริ่มต้นที่ 15 ถ้าอื่นเนี่ยมันไม่เท่ากันใช่ไหมทุกคนครับ มันจะเป็นการนะทุกคนคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งในแต่ละจุดเนี่ย ผมคลิกเข้าไปครั้งหนึ่งนะปุ๊บนี่เห็นไหมมันจะเลือกแต่วงนี้แล้วทุกคนเห็นไหมเนี่ยซูมให้ดูมันจะเลือกแต่วงนี้แล้วผมก็มาปรับไซส์นะพิมพ์เอาก็ได้ครับทุกคนครับเอาซักแบบอ่ะไม่ต้องห่างกันมาก20ก็มาคลิกวงต่อไปเอาซัก25ให้มันใหญ่ขึ้นนี่เยอะๆวงต่อไปเอาซัก40นะครับนี่แบบนี้แล้วก็วงสุดท้ายผมเอาซัก60เลยนะมันเป็นไซส์ทุกคนก็กะๆเอาแล้วกันนะมันก็ไม่ได้สเกลตาม volume ขนาดนั้นนะทุกคนก็อาจจะลองเทียบอัตราส่วนเอาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเนาะอ่ะผมกะคร่าวๆก่อนก็เนี่ยประมาณนี้นะครับถ้าใครมองว่าใหญ่ไปก็50ก็ยังได้นะครับแล้วนี้ก็ไปลดเหลือสัก30นะครับอ่ะโอเค ทีเนี้ยถัดมาทุกคนครับเราได้เป็น marker ใส่ไปแล้วใช่ไหมครับถ้าใครอยากปรับแต่งสีนะครับก็กลับไปที่ถังสีนะครับกลับไปที่ marker ตัวเดิมเลย marker option เนี่ยเมื่อกี้เรากดเล่นกันอยู่บนนี้เนาะข้างล่างเนี่ย fill นะครับมันคือการใส่สีเราก็เปลี่ยนเป็น ถังสีครับเลือกได้จะเป็นสีอะไรเนี่ยสีเขียวไหมอะไรไหมนะครับเนาะเส้นก็จะอยู่ข้างล่างทุกคนครับเส้นก็จะเป็นตัว border นะครับนะ border เราก็เลือกเอาจะเป็นเส้นสีอะไรนะครับนะจริงๆแต่ว่าเส้นนี้ทุกคนครับเส้นนี้อธิบายช้าก่อนอันนี้มันพูดถึงแต่ marker ไงเส้นนี้มันคือเส้นรอบวงของ marker นะครับก็ถ้าจะเอาสีเดียวกันหรือสีดำก็ได้สมมติว่าผมเป็นสีดำนะครับเนี่ยก็เลือกได้แต่เส้นตัวกราฟเนี้ยมันคือนอก marker ทุกคนครับอันนี้มันคือ marker option ถ้าใครจะไปปรับเส้นเนี่ยมันคือลายมันคือลายเห็นไหมมันซับซ้อนนิดนึงนะนี่คือลายถ้าจะปรับสีเส้นกราฟต้องปรับตรงนี้นี่สีดำนี่ปรับที่ลายแต่เมื่อกี้เรากำลังกด marker โอเคไหมครับเนาะให้เคลียร์นะนี่คือ marker option นะครับเนาะโอเคถัดไปเราจะใส่ label ใช่ไหมครับทุกคนครับเราก็แค่คลิกขวาที่ข้อมูลเนี่ยแหละตัว marker แล้วกด add data label เข้าไปเนี่ยกด add data label เห็นไหมนี่ทุกคน label ขึ้นแล้วเดี๋ยวขอขยายให้ดูนะนี่ label ขึ้นแล้วแต่ไม่ได้อยู่กลางวงนะครับวิธีให้เรากดที่ label เห็นไหมครับแบบนี้นี่กดเลือกคลิกขวาผมเอาช้าๆอีกรอบหนึ่งกดคำว่า format data label นะครับ format data label ปุ๊บ ตรงนี้ให้ทุกคนติ๊กคำว่า center นะครับเนี่ยไอแถบ label position เนี่ยติ๊ก center นะครับเดี๋ยวตัวเลขเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในวงกลมเห็นไหมเรียบร้อยเราก็มาปรับแต่งสีครับทุกคนครับสีฟอนต์นะเนาะก็ไปที่เมนู Home ปกติเลยก็ได้นะแล้วก็กดเนี่ยฟอนต์สีขาวตัวหนานะครับขนาดจะเอาเท่าไหร่ทุกคนก็ไปแต่งดูเนาะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยากให้ วงใหญ่เนี่ยก็มาคลิกย้ำนะวงใหญ่สุดเนี่ยคลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็กดขยายขนาดเฉพาะตัวเลขนี้ก็ได้เนาะเพราะอยากเน้นแบบเฮ้ย มันใหญ่สุดเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นตัวกราฟเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมเอารูปมาวางนะเอารูปมาวางนี่เห็นไหมเราก็จะได้เหมือนกับเฮ้ยต้องการนำเสนอเป็นข้อมูลจากกราฟเส้นที่อาจจะแบบดูน่าเบื่อเฮ้ยเราก็มีการทำเป็นตัว marker ให้มันมีแบบขนาดตาม volume Data ของเราได้นะครับนะก็มาปรับแต่งได้เพื่อให้มันเห็นภาพง่ายขึ้นนะครับเนาะก็ถือว่ามาแชร์กันทุกคนครับจริงทำไม่ยากเลยเห็นไหมครับค่อยๆไล่ step ไปนะจะมีจุดมากกว่านี้ก็ได้บนกราฟนะครับผมก็อันนี้มันเรียกว่าเป็นการทำ line marker เนาะแบบให้มันดูวงใหญ่วงเล็กเอานะครับโอเคก็ฝากไว้นะครับนะแล้วก็ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับช่อง PowerPoint Boy ด้วยนะครับขอบคุณครับ